อย่าเพิ่งหนีไปไหน ลุงไปไม่นานหรอกจ้า แทนที่จะง่วงหายง่วงเลยทีนี้ <laughs> เอ้ยแทนที่จะง่วงหายง่วงเลยทีนี้ <laughs> คนละอารมณ์เลยทีนี้ พยายามบรรจงฟังเสียงลุงให้มันเข้าหูให้ได้นะครับ ยิ่งถ้าหากว่ามีของเสียบหูฟังเนี่ยที่เขาเรียกว่า small talk นั่นนะครับ ให้มันเข้าในศูนย์กลางของหูไดอะแฟรมจะทำงานครับเรียกว่าฟังให้มันเข้าหูเรียกว่าลุงเอาเสียงยัดเข้าไปในหูท่านเลยนะครับ น่าจะได้อรรถรสของการฟังนะครับ มันจะเบาหัวเบาตัวหายใจโล่ง ฟังให้มี ไม่ใช่ฟังเผินๆนะครับเพราะว่าต้องการประสิทธิผล จนเป็นที่ประจักษ์คนที่มีเรื่องสุขภาพไม่ดีเนี่ยครับมันจะล้างเลยครับ พอๆกับล้างมลทินนะอ้าว ไม่พูดเล่นนะภาษาลุง เห็นพูดอย่างนี้ ใช้ทักษะในการดูดดึงนะครับพลังงานบริสุทธิ์นี่มันเกินวิสัยมนุษย์จะทั่วๆไปจะทำได้นะครับ เกินวิสัยมนุษย์ทั่วไปจะทำได้เพราะลุงจะมีศักยภาพด้านนี้โดยตรงนะครับ มันจะมีพลานุภาพของมันเองครับศักยภาพ potential energy นะฮะ และมีพลานุภาพคือพลังบวกอะไรนะ พลังงานเนี่ยพลานุภาพอนุภาพของพลังงานบริสุทธิ์มันจะปฏิบัติภารกิจของมันเอง ส่วนภายในร่างกายก็จะ ออกมาภายนอกได้เกิดเหงื่อเกิดซึมเรี่ยวแรงแข็งขันคนละเรื่องนะครับบอกให้ทราบไว้ นะลุงขอเวลานอกสักนิดนึง
เอางี้ดีกว่าคุณลุงเอาให้ครบล็อตที่รอคิวเมื่อวาน ประมาณ3คนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาค่อยเริ่มคนใหม่
ได้ได้ได้
โอเค
ได้ได้ได้